จึ๊ก <laughs> วันนี้น้อยครับผม จึ๊ก อ้าวปลาโถครับผม <laughs> เจ๋งเป้ง อันเดิมอันดี อันดีอันเดิม จึ๊ก จึ๊กน่าจะอยู่ว่ะ เป็กคันดำ จึ๊ก จึ๊กเลย จึ๊กเลย ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านรวมถึงนานานักตกปลากันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นครับผมเกือบห้าโมงเย็นละ ก่อนจะออกหมายมานี่ก็ฝนตกยังหนักเลยนะครับผมรวมชั่วโมงเลย ข้าวกาในนานี่ลมเสียหายกันเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มานั่งตกชิงเอยไม่ใช่ชิงเลี้ยว <laughs> เคย <laughs> โอเควันนี้มานั่งตกเอ่อหน้าดินครับผม วันนี้ก็มากับน้องครับมากับเซียนเป็กครับผม
สวัสดีครับ
ก็ มาคนละสองหลังนะครับแบงบาร์กันด้านนั่งตรงนี้แหละ ก็เหยื่อก็เป็นสูตรเดิมนะครับแต่วันนี้ก็ได้นมเปรี้ยวรสผลไม้รวมมา แล้วก็น้ำตาลสด ถังนี้ก็ไม่ถึงสี่สิบบาทอีกเหมือนเดิมครับผม ประมาณนั้นครับ ไปเดี๋ยวลุยกันเลยครับว่าวันนี้เราจะได้จะโดนอะไรกันบ้างนะครับผม ไปครับลุย เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม เอาแล้วเหรอ ตะปองคันแดงเอาแล้วนะครับผมนี่ เซียนเป็กก็มาจะเอา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าฟ้าหลังฝนจะเป็นยังไงครับผม นี่นะ <laughs> เดี๋ยวเป็กวัดตะกอนแล้วนะครับ ตะปองก็คล้ายๆกระตุกอยู่นี่ ว้าว เอ๊ะ โอ้โห ไม่น่าโดนหรือไง โอ้โห ดึงคันพุ่ง <laughs> บอกว่าไม่โดนจริงๆด้วย โอ้โห โฟมหายไปเม็ดนึงเลย โอ้โห คันพุ่งเลย นั่งเฝ้าอยู่แท้ๆ จึ๊กนี่ไง ลงปุ๊บเอาปั๊บนะครับ ปลาเริ่มได้กินเยอะแล้วครับผม เปรี้ยวหอมหวาน ฮะ นี่ <laughs> เอ้ยถือว่ามีแต้มเอ้ย เข้าเร็วอยู่ เอ๊ะ จึ๊กน่าจะอยู่ครับงานนี้ เอ๊ะหลุดไปแล้ว อะไรวะ โอ้ ฟาวสองคนแล้วครับผม ต่อ หรือไงหรือปลา ฮะ ไม่ดีต่อ <laughs> งัดต่อมา แหม โอ้โห เสียงเป็กงัดต่อครับผม โอ้ยเป็กดู เอ๊ะเอาแล้วเอาแล้วเป็ก โอ้โห เสียนเป็กถึงก็วัดให้อดใจไม่ไหว จะติดยากข้างหน้า ลุกยืนเสือ ไปงดเอาไปเออ นั่นแหละ เหาะมาเลย กล้อง นี่เฮ้ยเฮ้ยเป็กเขาเองอันเขียว อันเขียวอันเขียว นะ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 ไปแล้ว ตีเสมอครับผม ลงปุ๊บกินปั๊บ เดี๋ยวตั้งอันนี้กัน เริ่มวุ่นวายแล้ว เริ่มวุ่นวายแล้ว นั่นไง โอ้ <laughs> ขันน้อมเลยโยมวะ ถุงย่าม ครับ เอ้ เป็นเป็กหนีหางแล้วครับ จึ๊ก โอ้โห กำลังย้ายมุม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หมุนไง หมุนแล้วมีไส้ มีไส้แล้วหมุน หมุน หมุน โอ้ย ตอนนี้น้อยครับผมหมุนมาเลย โอ้มันเทิงมันเทิง สองเล่ม ลึก <laughs> เพิ่งจะถึงดินนะ เอาเลยอัน กี่แต้มนะสองแล้วครับ เอ้ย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 วายหนึ่งแต้มเว้ยใส่สวยครับผม กินย้อนย้อนเย็นเย็นนะครับโอ้ นี่ เดี๋ยวไปกันได้นะครับ จึ๊ก น่าจะโดนนะจ๊ะ ขันพุ่งสักขนาดนั้น หมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้ว หมุนปลาโท อ้าวปลาโทครับผม เจ๋งเป้ง นี่ เดี๋ยวครับเก็บ อันเดิมอันดี อันดีอันเดิม จึ๊ก อ๋อ คราวนี้เป็นนินครับผม นินแว้น <laughs> สิ่งเลี้ยวก็ได้ประมาณรุ่นนี้นะครับ <laughs> หน้าดินก็เหมือนกัน จึ๊กอยู่สิ จึ๊ก จึ๊ก อันแดงยังไม่ได้กอเลย เฮ้ไม่อยู่โอ้ เหมือนอยู่มา สีคันนะครับนี่เหยื่อก็ยังพอ ถึงเย็นอยู่ดีครับผมหมดถังพอดี ใช้แค่ครึ่งถังนะครับผม วันนี้อาจจะไม่ถึงสี่สิบบาทซะด้วยซ้ำ นมครึ่งกล่องน้ำตาลสด ครึ่งขวด น่าจะอยู่ <laughs> โอ้โห น่าจะอยู่ โอ้ กินตอนนั่งคุยเพลอๆไง เอ๊ะอันแดงก็เอา <laughs> โอ้ยปลาทูด้วย นี่ปลาทูครับผมเดี๋ยววัดอันแดงก่อน จึ๊ก ไม่น่าโดน ไม่โดน โอ้ เม็ดโฟมไม่อยู่ละเม็ดนึง หาหมอเขามั้ง
เร็วเลย
การแย่นะครับเสียนเป็ก โอ้ มาครับเสียนเป็กมาแล้ว ขันโค้งเลย ขันโค้งคำนับอะไรต้องลุกนะครับผม ปวดหลังครับ นั่งนาน นี่นี่ ปนิน วัดไม่มีเสียงแล้ววันนี้นะ การแย่
อืม
<laughs> อาการแย่แต่อยากตกปลานะ เสียนเป็ก จึกน่าจะโดนว่ะ น่าจะโดนว่ะ ครับตรงหน้านี่มี ที่นั่นเยอะ สวะโอ้นั่นนั่นนั่นติดเลย โอ้ย อะไรนะ ต้องลุยนะครับ อืมปลาสร้อย ปลาสร้อยครับผมมาหนึ่งตัว รัวๆแล้วนะเป็กนะ จึกน่าจะอยู่ว่ะ น่าจะอยู่ว่ะ ปึ๊กเลยฮะ รุดไปแล้วมั้ง ไม่สู้เหรอ ฮะ ออกมา โอ้ นิดน้อย <laughs> กินแรงมาก โอ้โห แน่นอนจริงๆ ข้างหน้าไกลๆนู้นเขามีนาเขามาลองขายนะครับ พายเรือ ได้ทุกวันนะครับตัวละ เจ็ดขีดถึงโล ได้เยอะด้วย เขามีขายหลายปาก แต่เราเอาแค่นี้พอครับผม ตอนนี้ก็ห้าโมงห้าสิบแล้วนะครับผม เสียงเป็กวัดมาอีกหนึ่งจึ๊กครับ ดูอยู่ไม่อยู่ ไม่โดน เบ็ดไล่ตะขอครับ เขามีแต่ตะขออะไรเงี้ยงนะครับ <laughs> ได้คนละทีสองทีก็หมดแล้วนะครับผม
ปองขดำ
ขันดับจึกเขาให้ กำลังอธิบาย อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชอบกินเวลาเผลอ เย้
นี่
โอ้โห
ลายเงียงเหมือนกันนะฮะ
โอ้โดนขิงกระทันหันนะครับผม โดนขิงครับ ไรเงี้ยง นี่ เดี๋ยวยังอีกปั้นเดียวนะครับผม ได้เสียนเป็ดเขาสายไป วัดกวนประสาทเหรอ อือหืออือหือ อือหือ โดนไม่โดนไม่รู้ หมุนแล้วมั้งหรือไม่โดน ไม่มาไวใช่หรอ โอ้มาแล้ว มาอีกแล้วติดเหมือนเดิมอีกแล้วโอ้ <laughs> อะไรวะนะ ชอบลุยน้ำไง โอ้ แต้มนี้สวยเลยนี่ หืม short body <laughs> เอาแต่เพียนสั้น เก็บเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวหมดถังแล้วให้เซนเป็กใช้ ปั่นสุดท้ายละ นี่ครับผมอุ้ย short body จริงๆด้วยนี่ แต่สั้นๆนี่ สั้นเหมือนคนตกเลย เป็กคันดำ จึก จึกเลย จึกเลย
โอ้
อยู่ อีกหนึ่งตัวครับผมนินครับตะปองหมดแล้วครับผม ขาตะกร้ออยู่น้อยน่าลงไปแท้ หกโมงหน่อยๆครับมืดพอดีเดี๋ยวตะปองเก็บแล้วครับ ครับผมเหยื่อหมดถังพอดีครับ ก็ใช้เวลา ชั่วโมง นิดๆสองคนสีคัน ครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผม โอ้ย อืม ได้อยู่ครับผมตะปอง เป็นสิบตัวเหมือนกันครับผม เดี๋ยวมาดูของเซียนเป็กนะครับ <laughs> ฮะได้แค่ช่วงแรกกันนะ โอ้โห เซียนเป็กครับต้องไม่เอาปลาสีตัวสีแต้ม เอ้า ก็ถือว่ายาตัวนี้นะครับ ประหยัดครับผมปลาก็กินนะครับ ยังไงแล้วก็เอาไปปรับใช้กันได้นะครับ ยังไงแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ขอตัวลากลับบ้านครับมืดแล้วครับ รถมาคันเดียวกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาย เก็บอุปกรณ์เสร็จแล้ว